สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้ เหมือนเคย เช่นเคยเช่นเดิมนะฮะช่างแป๊ะสามพรานครับ นี่วันนี้มาส่งงานนะครับผมสามลำนี้ขออนุญาตส่งงานเนาะ มาถ่ายหน้าไม้สวยๆให้ชมกันครับ สามลำ ตามที่เห็นเลยนะฮะลำแรกลำนี้นะครับ ประดู่ทั้งลำนะครับ ประดู่ลายสวยๆนะฮะรางนี่ติดลายเสือมาทุกลำเลยเนาะ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหมฮะ นี่อย่างนี้ชัดนะฮะลายเสือ อันนี้ลายแมวนะ <laughs> ลำแรกครับของพี่ช่างพันเนาะ ช่างพันจากที่ไหนเนาะ นะ นี่เลย ช่วงชักนะครับ จากกล่องไกลเดี๋ยวผมวัดให้ดูทีละลำไปเลย นะฮะ จากเชือกนี่เลยนะครับ ยาวมาถึงกล่อง บางท่านก็วัดไม่เหมือนกันเนาะ ปึ๊บนี่ฮะ ประมาณ75เซนนะครับ ใส่ยางตึงๆไปเลยนะครับยาง ลำนี้เป็น14มิลนะครับ ทิ้งปลาย40เซนนี่ นะครับ40เซนทิ้งปลายปีก45เนาะ ก็ สเปคนี้ก็สวยๆเลยครับ อีกลำหนึ่งนะครับอันนี้จับขวาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ จะอุ้งมืออยู่ด้านขวานี้เนาะ อีกลำหนึ่งครับเป็นไม้ที่เท่สุดๆแล้วนะฮะ <laughs> ไม้มะเกลือนะฮะของเค็ม นี่จะออกเขียวๆดำๆนะครับสวยงามนะฮะ ขัดขึ้นเงาดีมากนะครับ ไม้มะเกลือแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับผม สนใจงานตัวไม้แบบนี้ก็พอมีนะครับยังพอมีอยู่นะครับ ลำนี้เป็นของเฮียวัดนะครับผมทั้งสองลำเลย นะครับไม้ประดู่ทั้งลำมือสอดแล้วก็ตัวกำคอ ตัวนี้นะฮะ นี่เลย ซูมให้เบิ่งสัดๆเลยนะครับนี่ งามงามฮะ ช่วงชักเท่ากันนะครับ ลำนี้ สองลำนี้ช่วงชักเท่ากันก็อยู่ที่ นี่เลยครับ60 66 67นะฮะ ถึงกล่องนะครับผม อีกลำหนึ่งเป็นประดู่ก็เนี่ยฮะ ช่วงชักนี้เลยถึงกล่องก็ประมาณ67กว่า <laughs> ทิ้งปลายไม่ยาวมากนะครับผม ทิ้งปลาย30 36นะฮะประมาณ36เซนเนาะ นี่35 36เซน นะครับใส่ยาง13มิลนะครับผมตึงๆเลย นะครับดึงตึงมืออย่างมันเลยฮะ รางจะติดนะฮะมันจะมีติดลายเสือมาเนาะเห็นไหม ทุกลำเลยนะครับติดลายเสือสวยๆมาเลยนี่ไง ลายๆนะครับ นี่ประดูลายเสือลายแมวนะ <laughs> ลำนี้ก็ กำคอแบบนี้นะครับผมจะทำแบบว่าจับได้สองด้านเนาะ นี่ จับซ้ายก็ได้จับขวาก็ได้นะครับรองรับอุ้งมือทั้งสองด้านนะครับ ส่วนมือสอดตัวนี้ก็จับขวานะฮะ ก็แกะธรรมดานะครับผมแกะใบเมเปิลทั้งสองด้านนะฮะ แต่ให้ดูอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านนี้จะย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนแสงไปนิดนึงนะฮะ โอเค สองลำนี้นะครับผม ยาวรวมผมขอวัดก่อน ปึ๊บ 147 เซนนะครับ เท่ากันไหมเอ่ย แหมเท่ากันนะฮะเท่ากันเป๊ะ ตั้งใจนะฮะ <laughs> นี่147 เซน นะครับ รางทองเหลืองนะครับผม รางทองเหลืองทั้งคู่เลย ปั๊บนะครับสนใจตัวงานแบบนี้ก็ทักทายมาสั่งกันได้นะฮะ อันนี้ก็คือมาถ่าย ส่งงานให้ลูกค้าดูนะครับเพราะว่า ก็มันจะคลิปก็จะคล้ายๆกันซ้ำๆกันนะครับเพราะว่ามีประสงค์แค่จะส่งงานให้ลูกค้าที่สั่งมาดูเนาะแล้วก็ ให้พี่น้องที่ ติดตามนะครับได้ชมงาน ถ้ามีตัวใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็ลงเรื่อยให้ดูเรื่อยแหละครับผมติดตามกันไว้นะฮะกดกระดิ่ง กริ๊งกลางกันไว้ดูได้นะฮะ <laughs> ช่างแป๊ะหน้าไม้ยิงปลาเนาะ ช่างแป๊ะสามพราน นะครับสภาพที่ทำงานก็ แย่หน่อยนะครับช่วงหน้าฝนงานอาจจะช้าบ้างนะครับเพราะหลังบางทีนี่ฮะ ช่องนี้ครับฝนมาเต็มๆเลยก็ทำงานไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ลูกเมียยังไม่โตนะฮะ <laughs> ก็อยู่ตามสภาพนะฮะ ก็พยายามเร่งให้ทุกเจ้านะครับผม นี่ไม้ประดู่ก็สวยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ไม้มะเกลือนะฮะท่านใดที่อยากได้ไม้มะเกลือก็ยังพอมีนะครับ นี่เลยแล้วก็ตอนนี้ก็มี ลองทักมาคุยดีกว่านะครับรายละเอียดก็ค่อนข้างจะ เยอะนะฮะมีหลายแบบหลายอย่างมีปีกค้างคาวธรรมดาปีกโรลเลอร์หรือ ปืนศูนย์นะฮะปืนศูนย์ตอนนี้ก็รับทำอยู่นะครับ ราคาก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผม โอเคครับผมส่งงานแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สนใจตัวงานอย่าลืมนะครับผมทักมาคุยได้ 061 197 7175 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดิมเนาะ โอเค ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ